สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สามตัวตรงๆ แบมแบมของขลัง อากาเซ่แห่ซูม เลขอุณหภูมิแบมแบม เแชร์กันสนั่นงวดนี้มาแน่ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นเวลากว่า สอง วันเลยครับ กับแฮชแท็ก แฮชแท็ก Welcome แบมแบม to Thailand ต้อนรับหนุ่มแบมแบม กันพิมุก ภูวกุล ที่ห่างหายจากเมืองไทยไปนานกว่า สอง ปี แถมงานนี้ยังตื่นเต้นแบบสุดๆ แบมแบมเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้อากาเซ่เดินทางไปต้อนรับที่สนามบินไม่เยอะเหมือนเดิม เพราะทางสนามบินนั้นก็มีมาตรการที่เข้มงวดพอสมควร และแน่นอนว่าเมื่อเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สิ่งแรกที่ต้องทำและขาดไม่ได้คือ การวัดอุณหภูมิ และขึ้นชื่อว่าแบมแบม มาพร้อมความขลังอย่างแน่นอน งานนี้บรรดาแม่ๆ ต่างพากันซูมตัวเลขอุณหภูมิร่างกายของแบมแบม เพื่อนำไปซื้อหวย ซึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด นั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ